ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวัน โชคดีของ คอกแพะครับ ได้สมาชิกเพิ่มลูกของใบหยก แม่บ้านลุยเดี่ยวเลยครับทำคลอดเอง ผมออกไปเอาควายเล็มหญ้าครับเพิ่งเข้ามานะครับ ไอ้ตัวเล็ก เป็น เพศเมียครับ รออีก น่าจะมีแฝดครับปกติก็น่าจะมีแฝด
เลี่ยเลี่ยเลี่ย
ผึ้งเยอะมากครับ พวกตัวผึ้งเยอะ เห็นไหมครับ นี่ครับ น้องใบหยกได้คลอดลูก เป็นลูกเพศเมียครับ อีกไม่เกิน30นาทีครับน่าจะคลอดอีกหนึ่งตัว ถ้าโชคดีก็ได้3ครับ ก็รอลุ้นกัน ตอนนี้ก็คลอดออกมาแล้วครับ1ตัว ตัวเล็กยังไม่มีชื่อเลยครับอยากให้ FC ตั้งให้ครับ เดี๋ยว พรุ่ง ถ้ามันคลอดเสร็จเดี๋ยวจะให้ FC เป็นคนตั้งชื่อให้ครับ ไปครับนี่เป็นท้องแรก แม่ใบหยก เดี๋ยวผมลงไปก่อไฟก่อนครับมัน แมลงเยอะครับเป็นตัวผึ้งเยอะ เดี๋ยวมันจะต่อย แพะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านถ่ายให้นะครับจะ นี่น้องน้ำจืดก็ได้ น้องแล้วน้ำจืดได้น้องแล้ว ทราบเลยเจ้าก็ ส่งออกไปไหนส่งเสื้อตัวอื่น
มันจะนอน ถุงเงินถุงเงิน นั่นหากินนมแล้ว นี่ เฮ้ย ชุมมันนั้นแล้วบ่หากินนมแล้วจะกินนมแล้วนี่ มันต้องได้บีบก่อนบอกเหรอ
เอ้า
จับกินเลยบอก
ถ้ามันกิน ถ้าต้อง
น้องจืด ได้น้องแล้วนะ แพะหัวเน่าแล้วแต่แกน่ะ จืด น้ำจืด นมจืดกินนมแล้ว อย่านอนอย่านอนอย่านอนอีก
<laughs> มา ครับแม่ใบหยกนอนอีกแล้วครับสงสัยปวดท้องอีกแล้วครับ น่าจะปวดท้องอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ คงถ่ายให้ดูไม่ได้ครับกลัวติดเหลืองครับ เดี๋ยว พอเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น นี่ครับ เจ้าถุงเงินเป็นพ่อแล้ว เป็นลูกของเจ้าถุงเงินครับ ถุงเงินกับ น้องใบหยก เอาเจ้าถุงเงินมาไม่ถึง3 วันครับทำท้องเลย
จะกินนมนั่นทะเลทะเลทะเล
นี่ก็น้องนมสดครับ5 เดือนแล้ว นมจืดก็5 เดือนเลยครับ ฮะ
กินนม
หิวนมแล้วครับแต่แม่ยังไม่ลุกแม่น่าจะปวดท้องครับ เดี๋ยวให้ แม่ลุกก่อน
แล้วมัน เทมันล้างมา
เดี๋ยวให้แม่บ้านทำคลอดคนเดียวครับเพราะว่าแม่บ้านทำประจำครับควายที่บ้านออกลูกก็แม่บ้านนะครับเป็นคนทำ เดี๋ยวผมไปดูควายครับปล่อยควายทิ้งไว้อยู่กลางทุ่งเลยครับ
กินนมบ่เบิ่งมา
ค่อยไปนะ เดี๋ยวอันซุ่มเขาบอกใบยกซุ่มอีใบยกมันนะทาง ดูดอยู่
นี่
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ คลอดเสร็จก่อนครับไปดูควายก่อนครับเดี๋ยวมันจะขึ้นถนนครับ จับใส่นมเลย หานมแล้ว เจ้าตัวเล็กหานมครับ ถ้ามันจะได้กิน นมครั้งแรกนี่มันจะแข็งแรงมากนะครับ เราต้องคอยจับอย่างนี้แหละครับจับให้ บีบ <laughs> อย่าบีบไหมอย่าบีบแห้งได้มันอาจเจ็บคาง นี่ครับ แม่ กิ่งทองกับคำแก้ว
มาหากิน
คิดว่าจะท้องยังไม่ท้องครับเดี๋ยวต้อง
แล้วยัง
ปล่อยให้คู่กับข้อล่อหรือล็อกโคครับเพราะว่าเจ้าถุงเงินมันตัวเล็กมันขึ้นไม่ได้ มันทับไม่ได้ครับมันตัวเล็กกว่า ครับไปครับขอเวลาไปดูควายครับเดี๋ยวควายจะขึ้นถนนครับ ผูกควายไว้อยู่นมจืด นมจืดเสียงอะไรลูก
แม่ผัดจะมีย่าเฮ้ย
เป็นเสียงอะไร ไปก่อนครับ เดี๋ยวควายขึ้นถนนครับเดี๋ยวมันจะ โดนรถชน เดี๋ยวจะกลับเข้ามา ทำคลิปใหม่ครับ เอาควายเข้าคอกก่อน นะครับ เห็นไหมครับควาย เอาไว้อยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นครับตัวเล็กๆ อยู่ไกลมากครับประมาณเกือบ500 เมตร เดี๋ยวไปครับเดี๋ยว ควายจะขึ้นถนน เอาไว้ใกล้ถนนครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ขอบคุณทุกการ รับชมครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ